แอฟ ทักษอรอดไม่ไหวโผล่คอมเมนต์สะใภ้สิงห์ นุ่นวรนุชหลังเปลี่ยนลุคใหม่ เรียกได้ว่าคงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวที่มากความสามารถอย่างสาวนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี เป็นนักแสดงชาวไทยเป็นบุตรของปรีชา และระเบียบวงษ์สวรรค์ เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์และแสดงละครเรื่องแรกคือปอบผีฟ้าทางช่อง 7 เมื่อปี 2540 คู่กับนุติเขมโยธิน ต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อสะใภ้สิงห์นุ่นวรนุชเปลี่ยนลุคใหม่ ตัดผมหน้าม้า คนบันเทิงคอมเมนต์สนั่นไอจีโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า LUV ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาชื่นชมลุคใหม่อย่างมากมายค่ะ อีกทั้งงานนี้แอฟ ทักษอรนั้นก็โผล่คอมเมนต์สะใภ้สิงห์อย่างสาวนุ่นวรนุชหลังตัดผมหน้าม้าเปลี่ยนลุคใหม่ โดยแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าน่ารักนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ